เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันทุกคนด้วยครับผมพบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสานกันต่อนะครับสำหรับ ที่เราเคยบอกกันในคลิปที่แล้วก็คือการลง KVM เนี่ยเราจะลงอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและลงอย่างไรให้มีอัตราชนะมากขึ้นก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูที่ตัวละครก่อนนะครับผม สำหรับตัวละครนะครับ แนะนำเลยว่าในการลง KVM เนี่ยการเล่นพระนะครับการฮิวสำคัญอยู่แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเราห้ามตายนั่นเอง หมายความว่าไงเราห้ามตายก็คือเราต้องมี HP ที่มีปริมาณมากครับผม เช่นถ้าเกิด HP 140,000นี่ถือว่ามากหรือยังตอบว่าเลยว่ายังไม่มากพอนะครับแนะนำว่าให้มี HP อยู่ที่หลัก 200,000 เลย เพราะพระเนี่ยจะตกเป็นเป้าหมายหลักๆเลยก็มีอาชีพ Knight มีอาชีพ assassin และอาชีพพ่อค้าซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ย damage ก็ไม่ใช่เบาๆเลยยิ่งเป็น assassin เนี่ยถ้าเกิดเราเผลอหรือเราประมาทเนี่ยเราอาจโดนทีเดียวแล้วเราตายเลยก็ได้หรือถ้าเกิดโดนพ่อค้าเนี่ยเราก็โดน stun รัวๆจนไม่สามารถ heal หรือว่าไม่สามารถใช้ skill ได้เลย และทีนี้ ในเมื่อศัตรูโดยธรรมชาติของเราเนี่ยมันเยอะขนาดนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะเรามาดูที่ skill เลยครับผม เมื่อเราบิวตัวละครจนถึงเลือด 200,000 ขึ้นไปหรือว่าบิวตัวละครจนถึกแล้วให้เราดู skill เป็นหลักครับ skill หลักๆในการลง KVM นะครับผม skill แรกเลยที่แนะนำก็คือต้องมี skill Blessing นะครับ พร้อมกับปลดอันนี้ไปด้วยเพื่อให้เพื่อนในทีมวิ่งเร็วขึ้นและตีเร็วขึ้นด้วยซึ่ง2 skill นี้แนะนำเลยว่าต้องรีบอัพครับสำคัญที่สุดๆเลย skill ต่อไปครับผม คือ skill Light Blessing นั่นเอง skill Light Blessing เนี่ยจะช่วยในการ heal ครับผม ซึ่งจะ heal ทุกๆ1วิเป็นเวลา10วินะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill นี้สามารถใช้ได้ขณะวิ่งได้ด้วย ยกตัวอย่างนะครับ เหมือนเรากำลังวิ่งวิ่งอยู่กำลังวิ่งหนีศัตรูอยู่เราสามารถกด skill นี้เพื่อให้ทำการ heal ได้ขณะวิ่งก็ยังได้ครับผมเพราะงั้นใช้ไปวิ่งไปได้นะครับผม เอาล่ะ skill ต่อไปก็คือ skill Kyrie นั่นเอง อยู่ไหนนะ skill Kyrie นะครับ skill นี้เป็น skill ที่จะต้องยืนไล่นะครับเพราะฉะนั้น ควรตั้งเวลาเราจะไล่เนี่ยควรหยุดยืนในจุดที่เราปลอดภัยแล้วก็ไล่1ครั้งนะครับซึ่ง skill นี้จะบล็อกการโจมตีได้ทั้งหมด10ครั้งนั่นเองซึ่งอาจจากคลิปที่ผมเคยบอกเกี่ยวกับเซตสะท้อนถ้าเราใช้ skill นี้ได้ถูกจังหวะจริงๆเราจะสามารถหนีออกมาจากวงหรือหนีออกมาจากการรุมกระทืบได้เหมือนกันครับผม เอาละครับต่อไปอีก skill หนึ่งที่สำคัญก็คือ skill Holy Light นั่นเอง ถ้าเกิดใครมีแต้มมากหรือมีแต้มเหลือก็แนะนำว่าขอมาสัก10แต้มนะครับเพื่อใช้ Holy Light ถามว่า skill นี้สำคัญอย่างไร skill นี้ไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่ที่สำคัญก็คือตัว Holy Booster นั่นเองตัว Holy Booster เนี่ยเราไม่ได้เอาความแรงนะครับแต่เราเอามีโอกาสติด stun 30% นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถูกไล่อยู่เราสามารถใช้ skill นี้ในการหนีนั่นเองนะครับผม ต่อไป skill ต่อไปนะครับ skill ต่อไปก็คือ skill ชุบชีวิตนั่นเอง แนะนำให้ใช้ชุบชีวิตในระดับการลด cooldown แปรผันเนี่ยให้ตรงพอดีนะครับ อย่าให้มากเกินไป แต่ถ้าเกิดของบางคนเนี่ยยังอยู่ระดับ 3 ก็ใช้ระดับ 3 แล้วสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับปรับเปลี่ยนตรงนี้นะ ตามความถนัดเลย แต่ของผมจะใช้ 4 นะครับจึงใช้ระดับ 5 ไม่ได้ skill ต่อไป skill ที่สำคัญต่อมาก็คือ skill แองเจลัสนั่นเอง skill หากินที่ผมเคยบอกในคลิปเซตสะท้อนนั่นแหละ skill นี้นะครับจะเพิ่มพลังป้องกันเราอีก 100% เลย บวกกับ skill นี้เข้าไปก็เป็นป้องกันเวทไปอีก 100% ซึ่ง skill นี้ก็เหมือนกันครับผม skill นี้สามารถใช้ในขณะวิ่งได้เราลองดูนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งไปใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งหนีศัตรูอยู่ดีๆเพื่อนกำลังโดนโถมเราก็ใช้ skill นี้ได้เหมือนกันในขณะวิ่งหนี เอาละครับ ต่อไปก็เป็น skill มาดิทาติโอนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะช่วยลด การใช้ mana ของเราและเพิ่มปริมาณ อีกทั้งยังช่วยความแรงในการ heal ของเราด้วย ซึ่งแนะนำให้รีบอัพนะครับผม ต่อไปเราจะมาดู skill เอาตัวรอดนะครับผม ก่อนที่จะถึง skill heal นะ เอา skill ตัวเอาตัวรอดก่อน คือ skill ตัวนี้นะครับ คือ Decrease นะครับผม skill นี้เนี่ยสามารถใช้ในการสาปให้อีกฝ่ายเนี่ยวิ่งช้าลงเป็นเวลา10วิครับผม เวลาเราถูกพวกพ่อค้า พวก assassin หรือว่าพวก knight เนี่ยไล่ตามนะครับ ให้เราหันไปเสก skill นี้ใส่แว็บหนึ่ง อีกฝ่ายก็จะ ลดการความเร็วในการเคลื่อนที่ลงไปตั้ง 50% แถมยังตีช้าลงตั้ง 80% ซึ่ง skill นี้ใช้ในการหนีให้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะงั้นใช้ให้ถูกโอกาสนะ ซึ่ง skill นี้ยังมีข้อเสียอยู่ก็คือ เราไม่สามารถใช้กับพ่อค้าที่นั่งมาบนรถเข็นนะ ถ้าเกิดพ่อค้านั่งบนรถเข็นแล้ว เราใช้ skill นี้ใส่เนี่ย skill นี้ก็ถือว่าไร้ผลไปเลย เพราะงั้นเลือกใช้ดีนะครับผม เอาละครับ skill ต่อไป skill สำคัญของเราก็คือ skill เล็กดิวิน่านะครับ skill นี้เนี่ยใช้ในการขัดจังหวะการไล่เวทมนต์ของอีกฝ่ายได้นะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายเป็นติดใบ้นั่นเอง skill นี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้จังหวะถูกจริงๆเนี่ยเช่นพ่อค้ากำลังขึ้นรถเข็นหรือนักเวทกำลังไล่อยู่ เราใช้ skill นี้วางไปทีเดียว อีกฝ่ายก็จะติดใบ้และยกเลิกการไล่นั้นทันที เอาละครับทีนี้สำหรับ skill นะครับ skill นี้เนี่ยเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยจะยืนอยู่กับที่นะครับทั้งสอง skill เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไล่อะไรอย่างนี้เนี่ยพยายามหลบ skill stun ให้มากที่สุดก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยไล่ทิ้งท้าย และจากนั้นก็ค่อยวิ่งหนีออกมาเท่านั้นเองครับผม ต่อไปนะครับเป็น skill heal นะครับ skill heal สำคัญเลยก็คือ คูลาฟิโอ heal skill นี้เนี่ยเป็น skill พิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือ1 heal แรงมากๆ2ใช้เวลา cooldown น้อย และที่สำคัญก็คือ skill นี้เนี่ย ไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของ map ก็สามารถ heal ได้ ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่สุดขอบ map ขอแค่อยู่ใน map นี้ อยู่ส่วนใดของ map ก็ตาม ก็จะได้รับการ heal นั่นเอง ต่อไปมาดูการตั้งค่า skill นะครับ skill ของผมที่ผมตั้งก็คือ skill อันแรกเลย ผมจะตั้ง set skill ไว้ ที่กำหนดเอง เซตแรกจะเป็นเซต heal นะครับ ก็จะนำคูลาฟิโอกับ Light Blessing มาใส่นั่นเอง เอาละครับ ต่อไปจะเป็น skill อิมกับ skill แองเจลัสนั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่ผมเอา2 skill นี้มา เพราะ ตอนนี้ตัวละครผมไม่สามารถเพิ่มค่าลดไล่ได้ ก็เลยเอา skill มาอัพ ตัวอิมนั่นเอง เพราะตัวอิมเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนด้วย และบวกกับว่าปาร์ตี้ของผมเนี่ยมี damage กายภาพ ถึง4คนถึง3คนเลย ก็เลย นำ skill อิมมาเพื่อเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนนั่นเอง และอย่างหนึ่ง skill อิมเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถเดินไปแล้วก็ไล่ไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนต้องการรีด damage เราก็สามารถกดได้ แต่เพื่อนกำลังต้องการป้องกันเราก็กดแองเจลัสได้นั่นเอง การตั้งค่า skill ของผมก็จะหลักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มจากการวางเซตคูลาซิโอหรือเซต heal ที่เราตั้งค่าไว้นั่นเอง จากนั้นก็เป็นเซต buff นะครับ ต่อไปก็เป็น skill สาบที่ทำให้ฝ่ายวิ่งช้าลง แล้วก็ skill เล็กในการใบ้นะครับ ซึ่งตัวละครของผมเนี่ยตั้งค่าให้เป็นการ ต่อสู้เนี่ยแบบครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็คืออัตโนมัติครึ่งหนึ่งแล้วก็ควบคุมด้วยมือครึ่งหนึ่ง แต่ว่าทำไมถึงตั้งค่าแบบนี้ เพราะในกรณีที่เราไม่จำเป็นต้องวิ่ง เราก็สามารถกด auto เห็นไหมครับ เราสามารถไล่ buff Blessing แล้วก็ไล่ไคลี่ไว้ใส่ในตัวเองได้ และในระหว่างนั้นถ้าเกิดเพื่อนโดนบุกเราก็กด heal ได้ กด buff ได้ แต่เมื่อเราถูกไล่หรือว่าเราถูกไล่ตาม แล้วก็สามารถใช้ skill ในการหนีออกมาทันได้นั่นเอง อ้าวแล้วถามว่าทำไมชุบชีวิตพี่ถึงตั้ง auto ล่ะ เพราะว่าบางครั้งบางคราเวลาเรา มัวแต่ไล่ skill buff นี่นั่นอะไรอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามี เลเวลในการชุบชีวิตเนี่ยที่มากพอ เวลาในการไล่ชุบชีวิตเนี่ยจะแป๊บเดียวเองครับผม ก็ประมาณเหมือนกับดีดนิ้วแล้วชุบชีวิตเลย ในขณะที่เรายังควบคุมหน้านี้ แต่ว่ามันก็มีเสี้ยววิหนึ่งที่ว่าเรากดช้าหน่อย มันก็จะมีการชุบชีวิตให้แบบ auto นั่นเอง ซึ่งตามหลักแล้วการเล่นพระที่จริงแล้วไม่ควรจะเล่นสาย auto เลย ควรจะเล่นทั้งมือทั้ง 100% นะครับผม แต่นี้ผมก็เป็นสายที่อลุ่มอล่วยแล้วกัน ทีนี้เรามาลองใน KVM เลยดีกว่าว่าใน KVM เนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันครับผม ตัดภาพมาใน KVM นะครับผม ซึ่งตอนนี้กำลังบวกกันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้หน้าที่เราก็คือเรายืนอยู่ข้างหลังครับผม แล้วก็ปล่อยให้ damage ของเราเนี่ยจากการผลักของอีกฝ่ายนะครับผม ส่วนเราก็มีหน้าที่ชุบกับ buff ไปเรื่อยๆนั่นเอง นะครับ ซึ่งรอบแรกก็ชนะแบบง่ายไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ต่อมาตานี้นะครับผม ทีนี้ เราจะบวกกันต่อนะครับ รู้สึกว่านักเวทผมจะหลุดนะครับเนี่ยไม่เป็นไรครับ ถือว่าถ่วงเวลากว่าเพื่อนจะกลับมา เห็นไหมครับ ในขณะที่เวลาที่ Knight เข้ามาผมจะทำการไล่สาบนะครับ ใส่ Knight เข้าไป ทำให้ Knight เนี่ยเห็นไหมครับ Knight จะวิ่งตามเรายากขึ้นนะครับผม ก็คือวิ่งช้าลงไปเยอะเลย ในขณะนั้นเราก็สามารถกด skill heal กด skill buff ให้กับเพื่อนได้ นักเวทผมมาละ โอเคชุบธนูก่อนนะครับผม แล้วก็วิ่งคือหลักๆเลยก็คือเราต้องหนี Knight ไปด้วยแล้วก็พยายามกด buff กด heal ให้เพื่อนอยู่เสมอครับผมกดชุบให้เพื่อนอยู่เสมอ แล้วก็พยายามดูด้วยว่าทีมข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจากสถานการณ์ตอนนี้ดูแล้วก็คือทีมเราเนี่ยไม่สามารถเข้าหาพระได้เลยเพราะพระนี่เลือดเต็มอยู่เลย แต่นี้ก็เลยแพ้แน่ๆเลยครับผม ไม่เป็นไรครับจะมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวดูนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมจะทำการ กด auto เลยนะครับผมในการเริ่มต้น ตอนนี้ทีมผมวางแผนไว้แล้วครับว่าจะเข้าทางซ้ายนะครับแล้วก็จะให้ Assassin เนี่ยไปทางขวาคนเดียว ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะต้องดูนะครับว่าทีมอีกฝ่ายโถมมาทางไหน พยายามเลือกเป็นมุมมอง3มิตินะครับผมเพื่อดูอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น พอ Knight มานะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเราหันไปเพื่อทำการ follow อีกฝ่ายนะครับผม Knight ก็จะได้ตามเรายากครับในเวลา คือในตามหลักแล้ว Knight เนี่ยไล่เราทันอยู่แล้วครับแต่แค่ว่า Knight เนี่ยจะใช้ skill ถึงเรายากขึ้นเราก็เลยมีโอกาสใช้ skill มากขึ้นแค่นั้นเอง เราก็ดูแนวโน้มทีมนะครับ assassin เราถอยออกมาก่อน ทีนี้ผมเห็นพระผมก็เลยทำการไล่ใบใส่พระนั่นเอง พอไล่ใบเสร็จปุ๊บพระก็ฮิวไม่ขึ้นเห็นไหมครับ พระตายแล้วพอพระตายแล้วปุ๊บเกมก็ง่ายขึ้นครับผม เราก็คุมทีมไปแล้วเราก็พยายามหลบ skill แล้วก็ไปชุบเพื่อนบ่อยๆครับผม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้ใส่การ์ดตันสถานะมาให้ครบนะครับสำหรับการเล่นพระเพราะว่ามันโดนขัดตลอดเวลาเลย แล้วก็ชุบ damage บ่อยๆครับ ถ้าเราจะตายเราชุบเพื่อนก่อนนะครับผม ถ้าเราวิ่งไม่ออกจริงๆเราชุบเพื่อนไปก่อน จะมีโอกาสชนะมากขึ้น เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงได้ความรู้ใหม่ๆเข้าไปอีกเพียบเลยยังไงก็ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วผมจะเอานำความรู้ใหม่ๆเนี่ยกลับมาอีกทีนึงนะครับผมยังไงก็เจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ